นี่ ไว้นี่นี่นี่ อ่า มากครับดีมาก อ้าวเด็กๆมาแข่งขันหน่อย ช่วยกันทำให้โรงเรียนบ้านพัฒนาอ่างหินของเราสะอาดได้มาตรฐาน เออ เก่งเก่งเก่งลูกเก่ง
เออ อาจารย์ครับแล้วเราต้องไปทางไหนกันต่ออาจารย์
นั่นดิครับ
เดี๋ยวอาจารย์ดูนิดนึง ให้อาจารย์ไปดูหน่อย มันต้องต่อรถอ่ะ
เออ เออ พี่แล้วแต่ ทำไมไปนานเงี้ย แล้วตกลงเมื่อคืน วันนี้จะพักที่ไหนเนี่ย
ถ้าแล้วแต่หารถไม่ได้อ่ะ คืนนี้ก็นอนที่นี่แหละ
โอ้โห นอนที่นี่คงไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าดิฉันเป็นคุณหนูมากเลยไม่ไหวนะตัวเองไม่ไหวจริงอ่ะ นอนที่อื่น
เรื่องมาก
ใช่ต่อรถแถวนี้แหละ
เรื่องมากเหรอก็ช่วยไม่ได้นี่ฉันไม่เกิดมาเป็นลูกหูยถึกทนอย่างเธอนี่
ต้องรอรถ
อ้าวอาจารย์พอใจสวัสดีครับอาจารย์พอใจ
ฉันเป็นลูกคุณหนู
อ้าวเด็กๆโอ้ครบเลยนี่
อาจารย์พอใจ
สวัสดีค่ะ
เออสวัสดีพวก
ดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณมาทำอะไรกันแถวนี้จ้ะ
อ๋อ
มาเที่ยวหรือเปล่า
<laughs> คือพอดีพี่แล้วแต่เขามา survey หาสถานที่ทำค่ายอาสาครับ
อ๋อ
พวกผมก็เลยขอตามมาเที่ยวด้วย
ตามมาเที่ยวอ๋อนี่พี่จอนนี่พี่ดนรุ่นพี่ของพวกคุณนะเนี่ย
อ๋อครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีครับครับ อ๋อ ผู้น้องๆนี่ก็เรียนที่บางกอกบัณฑิตเหมือนกันเหรอครับ
เฟชชี่นิเทศค่ะ
ส่วนผมคณะบัญชีครับ
เราเป็นแฟนกันค่ะ
อ๋อครับ
ส่วน
โอ้ส่วนคนนี้นะคะก็เรียนนิเทศแต่ว่าไม่รอดค่ะ ก็เลยต้องออกมาขายกาแฟค่ะ
คุณตังพรคะ คุณดูแก้วสิคะ รู้ว่าโนมีปมด้อยอ่ะ ก็ยังแกล้งพูดให้โนรู้สึกเสียใจอีกอะค่ะ
โอ้โห มันไส้มาก
เฮ้ย นี่โอ๊ยพังแล้วใช่เหรอ
มันไส้มากไงคือเป็นนางเอกคิดว่าเป็นนางเอกเหรอ
เขาทะเลาะกันอย่างนี้ไม่ไม่มีอะไรอะ
ใช่
ถ้าเป็นนางเอกก็ต้องโดนแบบนี้แหละ
เล่นเล่นเขาเล่นเล่น
หน้าตาก็บอกไปเป็นคนใช้ไม่ก็นางร้ายคิดจะ
ตรงไหนหน้าตาเธอแหละบอกเป็นคนใช้
เฮ้ยน้องสองคนหยุดหยุดหยุดเลิกทะเลาะกันได้แล้ว นี่เป็นอะไรกันเนี่ยฮะทะเลาะกันตลอดเลย รู้ไหมว่ากว่าพี่จะหารถได้นี่มันยากลำบากมากเลย พอหาได้แล้วเนี่ยนะ ไม่ได้ส่งถึงที่นะน้อง จอดหน้าอำเภอแล้วเดินเข้าไปอีกกว่าจะถึงนี่ไกลนะน้อง เออ
แล้วแต่ท่านอาจารย์นิดนึง
อุ้ยอาจารย์สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ
นี่อาจารย์พอใจครับมาทำอะไรแถวนี้ครับ
ผมเป็นผู้ประเมินภายนอกของสมส มีหน้าที่ประเมินตามโรงเรียนต่างๆเข้าใจไหมอืมเฮ้ยแล้วคุณจะไปออกค่ายที่ไหนเนี่ย
อ๋อ อ๋อผมจะไปออกค่ายกันที่โรงเรียนบ้านพัฒนาอ่างหินครับ
โรงเรียนบ้านพัฒนาอ่างหิน เออ
อย่าบอกนะคะว่าเราไปที่เดียวกัน
<laughs> ไม่บอกไม่บอก ว่าอะไรจะบังเอิญขนาดนั้นคนเรา
โอ้ยแล้วอาจารย์คะโรงเรียนโรงแรมไหนคะพวกหนูอยากไปด้วยค่ะ
แข็งแรงครับแข็งแรงครับอืม นะจะได้สะอาดมาตรฐานนะลูก
นี่เนี่ยทำอะไรกันเนี่ย ล้างรถเหรอ เฮ้ย นี่พวกเราเป็นนักเรียนนะมีหน้าที่เรียนหนังสือ ไม่ได้มีหน้าที่ล้างรถให้ใคร อะไรกันเนี่ย
ครูภูเขา ครูมายุ่งอะไรกับเด็กนักเรียนของผมอ่ะ ผมกำลังฝึกให้เขารักความสะอาดฝึกให้เขามีความรับผิดชอบ
ฝึกเหรอเฮ้ยงี้ผมก็ฝึกได้ เอานักเรียนมาฝึกอาบน้ำให้ครูหน่อยดิไม่ต้องไปอาบไปรถมาหรอกดีไหม อ่า
นี่ คุณเป็นครูนะ คุณจะมาใช้เด็กนักเรียนทำเรื่องส่วนตัวให้คุณได้ยังไง
ผอ.ก็เป็นผอ.นะ มาใช้เด็กเรื่องส่วนตัวอย่างนี้ได้ไง
แต่ผมไม่ได้ใช้ฟรีนะผมจ่ายค่าขนมให้เด็กๆอ่ะ
อ๋อเหรอเฮ้ยผมก็จ่ายค่าข้าวค่าขนมค่านมเด็กผมก็จ่ายได้ทำไมอ่ะอะไรแน่แล้วเหรอเจอหลังโรงเรียนเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่าอ่ะมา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 โอ้ยลงมาดิหลังเรียนหลังเรียนหลังเรียน
คุณพูดอย่างนี้ได้ไงอ่ะ ฮะ
หลังเรียนแล้ว
ครูภูเขา ครูทำแบบนี้ทำให้ผมเสียการปกครองคุณรู้ไหม คุณหักหน้าผมต่อหน้าเด็กนักเรียน เนี่ยผมสั่งย้ายคุณได้เลยนะ
จะย้ายผมเหรอ ฮะ แล้วผมถามว่าใครจะสอนเด็ก ผอ.อย่าคิดในเรื่องที่มันเป็นไปไม่ได้ดีกว่า <laughs>
นี่ครู ครูรู้ไหม พรุ่งนี้เนี่ยนะสมสเขาจะส่งเจ้าหน้าที่มาประเมินโรงเรียนบ้านพัฒนาอ่างหินของเรา นอกจากครูจะไม่ช่วยผมแล้ว ครูยังมาขวางอีก ครูอยากให้โรงเรียนของเราโดนประเมินว่าตกมาตรฐานไง
ผมไม่เห็นด้วยกับการทำแบบผักชีโรยหน้า พ่อใหญ่เขาประเมินในสิ่งที่เขาเห็น แต่เขาควรจะประเมินในสิ่งที่เราเป็นมากกว่านะครับ ท่านผอ.สมหมาย คล้ายผักชี
เฮ้ย นี่คุณล้อเลียนนามสกุลผมเหรอ
ผอ.คะ มีอะไรให้ช่วยไหมคะ
โอ้โห กำลังต้องการอยู่พอดีเลยครับ ขอบคุณมากเลยครับคุณครู
ต้นน้ำค่ะ
โอเคต้นน้ำครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครูต้นน้ำ เด็กๆรอสอนหนังสืออยู่ เอาเรื่องส่วนรวมก่อนดีกว่าไหม
อาจารย์พอใจคะ ไหนบอกจะให้พักโรงแรมไหมคะ
อ้าวแก้วก็นี่ไงโรงแรมแต่แบบเป็นแบบสไตล์โฮมสเตย์อย่างงี้เนี่ยดูดิบรรยากาศก็ดีเห็นป่ะ ได้อยู่ได้อยู่
นี่ เธอจะทำตัวเป็นคุณหนูไปถึงไหนอะถ้าไม่พอใจเนี่ยก็ stay home ไปเลยฉันไม่ไล่เธอลงไปนอนข้างล่างก็ดีแค่ไหนละ
โอ้โห บ้านเธอ
ทะเลาะกันตลอดนี่เธอเธอเธอจะทะเลาะกันตลอดขนาดไหนเนี่ยฮะ
โอ้ อาจารย์ครับ
น่าชวนมาทำ
ผมว่าพรุ่งนี้นะครับ เราน่าจะบุกเข้าไปแบบสายฟ้าแลบเลยครับเอาให้เขาไม่ทันตั้งตัวครับอาจารย์
หรือว่าเราปลอมตัวเข้าไปก่อนไหมครับเข้าไปด้อมๆมองๆ เพื่อป้องกันปัญหาผักชีโรยหน้าไงครับ
ผมว่าไม่ทันแล้วล่ะ ตอนนี้เนี่ยผักชีได้ถูกโรยไปเรียบร้อยแล้วนะผมว่านะเอาเป็นว่าเราเข้าไปธรรมดานี่แหละแนะนำตัวปกติ แล้วก็แบ่งทีมกันสำรวจ แค่นั้นเอง ง่ายๆ
อาจารย์พอใจครับผมอยากรู้มากเลยครับว่าอาจารย์กับพวกพี่ๆเนี่ยนะครับมาประเมินอะไรกันนะครับ แล้วสมสเนี่ยหมายความว่าไงครับ
บัดโถแล้วแต่นี่ไงนี่นี่สมสก็คือสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาวงเล็บองค์การมหาชนด้วยเข้าใจนะ
ครับทำหน้าที่อะไรครับ
เอา
ก็เหมือนหมอโรงเรียนไงเข้าไปตามโรงเรียนต่างๆดูว่าเป็นโรคอะไร แล้วก็ต้องแก้ไขยังไง
อืมเท่านั้นเองง่าย
ในการเข้าไปกระตุ้นเตือนให้โรงเรียนต่างๆเนี่ยนะพัฒนาให้ดีขึ้น
ใช่แล้วพอดีผมเป็นอาจารย์ที่มีคุณภาพมากสอนใช้ได้ <laughs> รุ่นพี่คุณก็เลยแบบ ขอให้ผมมาเป็นหัวหน้าทีมสำรวจให้มาก
ๆเอ๊ะอาจารย์ครับอย่างนี้เนี่ยนะครับอาจารย์ก็กลางได้สิครับเวลาอาจารย์ไปโรงเรียนไหนเนี่ยนะครับ โรงเรียนนั้นเนี่ยต้องกลัวเราครับ
ไอ้ตรงนี้สิน่ากลัว เพราะความกลัวจะทำให้เขาให้ข้อมูลไม่ตรง
และมันทำให้พวกพี่นะทำงานยากขึ้นด้วย
อ่า เออเกี่ยวกับศีลธรรมข้อที่ห้าสุราจำได้ไหม อ้าวลองว่าให้ฟังหน่อยสิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิเออเก่งมากแปลว่า เมาไม่ขับ
นี่คุณ คุณไม่ต้องทำเป็นสอนผม ผมรู้ว่าผมทำอะไรอยู่
เฮ้ยผมไม่ได้สอนผอ.ผมสอนให้เด็กเขารู้เรื่องโทษของสุราว่ามันเลวร้ายขนาดไหนผอ.ไม่ดื่มสุราก็ไม่เห็นต้องเดือดร้อนนี่ครับ <laughs> อ่าว่าไงลูก
แต่วันนั้นหนูเห็นผอ.ดื่มเหล้านะคะ ใช่ครับผมเห็นกินทุกวันเลย
โอ้ เอาละเอาละเอาละเราไปเรียนพละศึกษากันดีกว่าไป
รีบไปไหนกันจ้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมอาจารย์พอใจครับแล้วก็คุณพราดลคุณขจรจากสมสครับ
อ๋อครับครับครับ เอ่อผมผอโรงเรียนบ้านพัฒนาอ่างหิน
ครับ
ผอสมหมายคล้ายผักชีครับ
เอ๊ะคล้ายผักชีนี่นามสกุลหรือว่าคุณสมบัติครับ
นามสกุลครับนามสกุลคล้ายผักชี
โอ้นามสกุลนามสกุล
คล้ายผักชี
ครับครับ
นามสกุลนี่แปลกดีนะครับคล้ายผักชี
ครับเอ่อเอาอย่างนี้ไหมครับเดี๋ยวเชิญที่ห้องผมก่อนนะครับผมเตรียมเอกสารแล้วก็ข้อมูลต่างๆไว้ให้เรียบร้อยเลยครับ
เออพอดี
เออท่านท่านผอครับผมว่ายังไม่ต้องก็ได้ครับเดี๋ยวขอพวกเราเนี่ยเดินดูรอบๆกันเองก่อนก็ได้นะครับ
เดี๋ยวเดิน
นะครับดีกว่าครับ
โรงเรียนก่อนนะครับ
ดีกว่า
ครับ
ถ้างั้นผมว่าเชิญข้างล่างดีกว่าครับผมกำลังจะลงไปสอนพละศึกษาอยู่พอดี เชิญครับ
โอ้ย
อ้าวเดี๋ยวครูให้พวกเราแบ่งเป็นสองกลุ่มสองทีมนะครับ เราเลือกกันเองว่าจะอยู่ทีมไหนรักใครชอบใครก็เลือกได้เลย
คุณครูภูเขาครับจะให้พวกหนูเล่นกีฬาอะไรกันคะ
ฮะ เล่นกีฬาอะไรเหรอ ก็ฟุตบอลไง
แล้วไหนลูกฟุตบอลล่ะครับลูกฟุตบอลแล้วไหนลูกฟุตบอลอ่ะ ลูกฟุตบอลอ่ะ
ลูกฟุตบอลอยู่ไหนเหรอเออนั่นน่ะสิ นี่ไงลูกฟุตบอล เห็นไหมพร้อมหรือยัง พร้อมยัง ถ้าพร้อมแล้วไปลุยเลย
คุณครูครับ มันไม่โหดไปเหรอครับให้เด็กเตะลูกมะพร้าวอ่ะ
นั่นน่ะสิครับ
โอ้โหคุณ ผมไม่เอาหลักกิโลเมตรมาเหลาลูกฟุตบอลก็บุญขนาดไหนแล้ว
อาจารย์พอใจครับ
ครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยโรงเรียนเราเนี่ยมีอุปกรณ์กีฬาครบทุกอย่างเลยนะครับ
อ๋อมีเหรอครับแล้วทำไมเตะ
เออคือผมก็ไม่เข้าใจว่าครูภูเขาเขาคิดอะไรอะครับเขาถึงไม่ออกมาใช้ เอ่อไม่เชื่อเดี๋ยวไปไปดูได้นะครับอาจารย์
เหรอครับ
ครับครับครับไปชมนะครับ เชิญเลยครับอาจารย์เชิญครับเชิญครับห้องนี้ครับเชิญครับ ได้ครับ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 นี่ครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับครับฟุตบอลครับฟุตบอลอาจารย์ นี่ครับฟุตบอลเห็นไหมครับฟุตบอลยังมีเลยเห็นไหมครับ
ครับครับ
เพียงแต่ว่า ตอนนี้มันมันมันแฟบครับมันแฟบแต่แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวสูบได้เดี๋ยวสูบได้
อ๋อสูบสูบ
สูบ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  เฮ้ยไปไหน ไปไหนวะ
ผมว่าที่สูบไม่น่าจะมีนะครับผอ.
ไม่มีที่สูบ
ที่สูบไม่มี